สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับท้าวหัวลายคือเก่า
บาดีผ่าลูกผ่าลูก <laughs> กินตาปอกตาหลอกลูก
บ่ได้ใช้ยาเลยสบายดีพี่น้องใช้ยาบ่
เมื่อกี้ เมื่อกี้เจอยาไปสี่บ่วงเมื่อกี้นี่
หาหัวลาย
โพดว่ากินแต่ยา
หากกันไอเนี่ยหมอน่ะต้องคลินิกอย่างเดียว
ลุงกีกับป้าเพิ่นสิเฮ็ดหวาน
ไอสอง
หวาน หวานข้าวสงคูบ่
มาลงทาน
<laughs> บ่แม่นอั่น
อิหยัง อิหยังก็อีกแล้วบ่คืนนี้นะ
ของทาน
ของทานมัน ของเงินอามีจะไปเห็ดของทาน ไปของทานใจอีเอื้อย
<laughs> ไม่ได้ มาแล้วละแม่นอีหลี เกิบแม่น
แม่นให้มันไปของทาน
<laughs> แม่นสมปากเว้าอีหลีเนาะโอ้ย
ลบออกลบเข้าอยู่อุ้ย
สิเฮ็ดโรงทาน
ข้าวโพดสาคู
มาบอกจากด้านหัวมึงเนี่ย
ลุงกี้เพิ่นสิเฮ็ดข้าวโพดสาคูพี่น้อง ไผได้สิได้เอาเมือ
เจ้าคิดอยากอยู่ประดำ
อืม
เนาะขอยัง โอ้ยอยากกูกับวันกินลูกเกี่ยว
ย้านลุงกี้
บ่
อิหยัง
ก็สิบ่กินนะกะทิมะพร้าวเด้
อืมบ่บ่คิดอยากนะประดำ
กะทิมะพร้าวมันสิไอตื่ม
มือลุงกี้เอาน่ะมานะห่วยกินเบิดสองสามอัน
เออ
นั่นน่ะกะอับสลีน
มื้ออัน อันมื้ออันอันวานมื้อนี้เองก็สดอยู่
ว่ามือก็ออกมา
ข้อยน่ะคันหวานน่ะกินได้หมด หวานหยังก็แซ่บหมด
จึงจะ
วานมื้อน่ะก็สดอยู่
มันจะได้มาแค้นอู่บ่ข้ามนอนอยู่ปีแล้ว
โอ้ย
นอนทางนั้นประเย็นลมหนาว
เอาผ้าห่มขังตูบฮะ
คันบ่แค้นอู่ก็บ่นอนบ่ นี่พี่น้อง ข้าวโพดหวานขนาดซีมเลยเมื่อคืนนี่ป้าดำ
เอาผ้าห่มขังตูบฮะ
ข้าวโพด
จี่
ข้าวโพดอ่อนเนาะมันพอดี
อื้อ
เออ
กินนั่นเด้
ข้าวโพดอ่อน
ถ้ามันแก่มันก็บ่แซ่บแล้ว
จีม จีมเลยห้อมห้อยๆนี่
แม่น หอมห่วยๆแซ่บอีหลีเนาะป้าเนาะ
อ่ะ
มันยังอ่อน
ป้าฮักเอาบ่ได้หลายนะป้าให้อีเอื้อย
ซินดี้หน่วยห่าวยังกินเบิดเดียว
โอ้โฮเจ้าก็กิน
อีเอื้อย เอื้อยมันเอาไปกิน
ต้มแต่น้ำซื่อซื่อบ่ป้าหรือเอาข้าวสงคูลงเลย
นี่จะคู่กับคนตัวใดกัน
มันมีจุกวนสักครู่
อืม เฮ็ดยากบ่ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เนี่ยยังก็กวนทั้งคู่
อืม
เออ
ข้อยเห็นเป็นตาว่ายากเพื่อ
กวนกวนมาได้กับตากบตะเขียดเนี่ย
อืม
นั่นแหละจั่งว่าข้อยว่ามันเฮ็ดยาก ส่วนหลายแล้วเขากวนน่ะมันอยาก
มันก็กวนให้มันสุกเลยเนาะ
มันอยากเป็นตานั่นแหละ
กวนให้มันสุกแล้วมันจังได้หลาย
อืม
จะมันอืด
มัน มันจั่งหน่วยใหญ่บ่ ส่วนหลายแล้วมันอยากเป็นแนวนั้น
แต่ไทยเขาเฮ็ดเขากวนเหนียวแล้วเขาบ่ได้มาเฮ็ดแบบนี้นะ
โอ้ยไปสิย่อเสา
เขากวนๆแล้วเขาใส่น้ำตาลลงไปโลด
อืม
บ่ต้องเย็นน้ำบ่ต้องตองเด้พอดีมันเนิดๆนะ
อืม
แล้วก็มาใส่กะทินำหลัง
เฮ้ยจะไปไหน
จ้ะ
ลาพักร้อน
เดี๋ยวผู้หนึ่งมาผู้หนึ่งบ่มา
เปียดมาถามหากัน
อืม ผู้หนึ่งมาผู้หนึ่ง
แบบมือบักไข่มา
บอก
บ่มา
นอนถาเจ้ากับบ่มา
บอกแล้ว
มาใส่ให้เผาไม้ว่านกัน
ไหน
เฮ็ดผู้เดียวโลด
ย่อบ่ได้แล้วกัน มีตัวย่อน่ะเฮ็ดไปแล้ว
บอกว่า
โทรเอารถ
ให้มีเฟซ
โทรเอารถเคนไป
ฮะ
โทรเอารถเคนไป
มีโทรศัพท์
มัน
มายกบ่ เอาเฟซกันโลด มื้อนี้เราบ่ได้มาเด้อ หรือว่าแนวใดก็ว่ากันโลดมันจั่งบ่เสียเวลา
ไปแต่คืนนี่บ่
จ้ะกูก็จ้ะกูขึ้นมานอนจ้ะ
เมียว่าไปแต่คืนยังไม่มาอีก
พ่อบ่สบายเลย
จ้ะ
สอดหน้าจัก ใช่
สิเฮ็ดหวานข้าวสงคูพี่น้อง ข้าวสงคูสาลี
เมียกับมือเห็ด
ใส่กะทิประมาณจักโลลุงอันนี้
ปิดกันคืน
แล้วแต่คันอยากให้มันแซ่บก็ ใส่สองโล
อืม คันธรรมดาพอ
คันสิเฮ็ดแบบเข้มข้น
เออ คันแบบว่าให้มันแบบ
อัน
สุดๆไปเลย
อันนี้บ่ได้เฮ็ดขายเนาะแต่ว่า
สบายดีลุงลี่เนาะ
เอาเฮ็ดไปให้เขาเจ้ากินอยู่วัด
โดย
เขาเจ้าเฮ็ดศาลาวัด
ว่าลูกแก้วแต่ยังน้อย
เฮ็ดศาลาโรงธรรมพี่น้องตอนนี้เนาะ ถ้าอยากต่อยอดเฮ็ดบุญก็เฮ็ดได้พี่น้อง ถือวันที่เท่าใดหกค่ำน่ะบ่
สามสิบ
วันที่สามสิบ
เออ วันที่สามสิบพี่น้อง สิ้นเดือนนี่แหละ สิ้นเดือน มีนานี่แหละ วันที่สามสิบ
บ่ได้สิ้นเกือบเกือบสิ้น
เออ สิ้น <laughs> เกือบเดือนใหม่
บุญยกยอดช่อฟ้า
แม่น ยกย่อง ยกยอดช่อฟ้าพี่น้อง ใครอยากเป็นเจ้าภาพเนาะ แต่ว่าครบแล้ว
เบิดเลยฮะวะ
เขาจองไปแล้ว
บ่จัก เออ ได้ครบแล้วเนาะเจ้าภาพเนาะ
ได้ครบแล้ววะซะ
เจ้าภาพได้
มีแต่มีแต่เฮาอันเคยนี่ฮะต่อยอด
มีแต่เราต่อยอด
ได้ตัวย่อ
เราอยากต่อยอด
ยอดช่อฟ้าเขาเจ้าจองไปแล้ว
โดย เจ้าภาพเพิ่นจองมาแล้วพี่น้อง
มีเจ้าภาพแล้ว
เจ้าภาพเจ้า เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นเต็มเลยเนาะ
เป็นแล้ว
เพิ่นคือบ่เฮ็ดจักเก้ายอดนี่เนาะ
เอาก็เก้ายอดวัด
เก้าแล้ว
เก้าบ่นี่ เออ ใหญ่เลยเนาะ
กลับนา
บุญก็สิเป็นวันที่สามสิบพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วยังอีกสิบมื้อ
มีแต่บุญกับงาน
อืม กับก็สิฮอดบุญเนาะ ยกยอดช่อฟ้าผ้าป่าสามัคคี มีผ้าป่าพร้อม มี ยกช่อฟ้าพร้อม
ได้ร้อยได้ร้อยมาแล้ว
แต่แนวงานนี่ยังบ่รู้ว่าสิมีหยัง มีอยู่ดอกวงดนตรี แต่จักสิวง น้อยวงใหญ่ส่ำใดเนาะ แต่อันนี้ลุงเพิ่นก็สิเฮ็ด
ว่าหนาบ่ได้มึงหน้าบ่มึงบ่ เสียเงินเราสองร้อยบ่ปะดำ
ฮะ
บ่มีไผเมือบ่
แนมหลัง เฮ็ดเครื่องมือ
บ่ค่อยได้เมือ มีแต่สาวเอื้อยเมือ
เป็นอื่นไม่ได้
เป็นไปขาเวท เป็นเวท
เจ้าเอื้อยยังไปงาน
มื้อนี้บ่ได้เมือแล้วแหละมื้อนี้นะเบิ่งเลย สิได้แต่หวานนี่แหล้วเมือเป็นปัจจัย
เจ้าเอื้อยบอกว่า
<laughs> ร่วม ร่วมบุญนำเพิ่นลุงกีน้อยเพิ่นเฮ็ดหวานเนาะ
ยายเอ้ย
ของลุงกีน้อย
ว่านี่เด้อบ่ได้มือเด้อ เมื่อไปอยู่ แต่ยานเสียเงินสองร้อยคือกันนะ
<laughs> จักโลลุงอัน
อย่านี่ตัวหัวจะไปขายเขาว่าหายเอาวะ
ข้าวน่ะจักถุงข้าวสงคู
หกถุง
ไม่
อืมถุงละโลบ่
ถุงละครึ่งโล
ปะดำ
เออสามสามโลเนาะ
กำมันเสียมันจะเพื่อนมันสิขายเขาไหน
ต้มเบิดนี่ก็ได้กระซ้ำหนึ่ง
ปาดโต
อันนี้มัน
โอ
ขนาดไปลง้เงินแต่ก็ยังอนุโลม
ย
เป็นเดือดตายตอนเขาอ้ายเอื้อที่มาตอนนั้นเขาเขาขายอยู่ร้านเขา
แรงไปอีก ตักเสร็จลงบาด กระเพาะลงเสร็จยังบ่ลง
อืมไปละเขาอีกเลย
โพดเนาะ
จะเศร้าเลยหัวเขาที่ไม่จะขายร้านนี้
ธรรมดามันต้องเอาเสร็จลงก่อนกระเพาะมันก็ลง
มืออื่นเขาก็มาแต่ว่า
นู่น
เอามันเคย
ตอนนี้เราต้องวันประหัสว่ะ
นี่พี่น้อง
ขึ้นน้ำกัน
ลุงเพิ่นสิคนเลยนี่
นอนใต้แบบมาท่าน
น่าสิเต็มหม้อพู้นแหละนี่
ก็จะล้นได้เมื่อไร
มาบอกอะไร
ได้
ตักกบตักเขียด
แล้วก็อีกยัง
ใส่มันนี่ไง
อันนี้เป็นหมอของเราเนี่ย
บอกเรา
แต่กบตาเขียดก็บ่เป็นหยังดอกแซ่บเด้ มันลุลุกลุลกล่ออยู่
มันตายอ่ะ
<laughs> เออมันมึนตาจะคือไข่อันนี้เด้ จะคือไข่อึ่ง
มั่วห้ามลงมาเนาะ
มาแล้วมันก็ลงมา มาแล้วมันก็จะคือไข่อึ่งเด้พี่น้อง คันเราคนบ่ได้นะมันบ่สุกว่าง่ายๆซะมันสุกนอก ทางในมันบ่สุก
คนตลอด
ต้องกวนตลอด
อืมบ่มีหยุดเลยบ่
ลูกน้องนุ่งไหม
คันหยุดแล้วมันสิติดกันบ่
มัน
เดี๋ยวติดกันอีก
ติดกัน
เออติดกันเป็นก้อนอีก
หมดเลย
ฮ้านเราก็ยังบ่ได้เอามาขายเด้นี่เนาะ ไปปากซองจั่งเอามาขาย ข้าวทรงครู
อิหยังวะ
เมื่อกี้ใช้เมื่อกับปลาดำบ่
แค่นั้นเด้มันเป็นยังไง
น่ะ ตกไปเมื่อบ่เลยนะ
กวนให้มันสุกไปเลย
เทื่อเดียวแล้วบ่ลุง
เอาไข่ใหญ่
อืมมันจั่งหน่วยใหญ่เนาะ
หลุดไม่ค่อยมี
คันบ่สุกแล้วหน่วยน้อย
ใช่ ที่รักเจ แต่ว่า
บ่ได้มีคนนะ
คนกับตัวกุเจือเนาะแต่ว่าน้ำเต็มสระเนาะก็ได้
อืม
ไปหามากินดีกว่า
โอ้ยบ่มีแห้งเลยเว้ย โอ้
ว่าเออเป็นข้าวแกงมาหรือไม่อยากก็ได้
บ่ไหวดอกเฮ้ยหาม ละลายมือปั้นสิกินหมูอยู่
อืมมันเริ่ม มันมันอันอันนั้นแล้วมันก็เบ่งขึ้นเบ่งขึ้นเนาะลุงเนาะ
อืม
ในกล้องเราบ่เห็นพี่น้องเอ้ยนี่ กำลังเริ่ม
พากันออกมาเด้อเด้อไปไกลเลยเด้อ มันก็ไปเห็นที่ยังเห็น
อ้าวเขาบ่ได้มาโรงเรียนคือ
มื้อนี้เฮ็ด มื้อนี้เฮ็ดเวียกรวมก็สิไคอยู่ดอกบ่ร้อน
เออ
อากาศคนอยากเย็นนะมัน
อาอากาศ
ฝากบ่
อากาศอยากเย็นอยากหนาว
อืม
อืม
บอกบ่เห็นเขามาแต่ตอนแรงวันนี้
มาคือว่า บ่มาเนาะ
มาบ่ บ่เห็นนะ
บ่มาตอนแรกวัน
อ้าวบ่คำนะคือบ่
เขาเจ้าหยุดบุญบ่ หยุดบุญเฮือนหิน
อืมแม่น
ยัง
นักเรียนนี่แหละคือบ่เห็นเขามา บ่แม่นบุญบ้านเจ้าของก็หยุดอยู่บ่
หยุดให้แล้วเมืองดิ
อืม
เมืองเจ้าของ
เมืองเฮา
เออผัดบัดผัดบุญใหญ่บ่
อืม
เดี๋ยวท่าเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย น่าสิ บ่ต่ำกว่าสามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งพู้นแหละ จึงสิสุกเนาะลุงเนาะ เบิ่งเลย ยังขาว
มันอืดขึ้นมาก็เติมน้ำอีกได้นี่
เออเติมน้ำเรื่อยๆบ่นี่นะ
อืมเติมน้ำเรื่อยๆมันก็สิอืดขึ้นมาอืดขึ้นมา
อืม บ่เคยลงมือเฮ็ดจักเทื่อเฮ็ดบ่เป็นเลย นึกว่าเอาน้ำเทื่อเดียวแล้วพอบ่แม่นเนาะ
เห็นบ่เลย
โอ๊ย
คันคนบ่ได้มันก็จะก้อนมันก็
อืม นั่นน่ะมันเริ่มเกาะแล้วเนาะลุงเนาะ น้ำก็จักหน่อยก็ได้เติมคือว่าแล้วนี่มันหลายเลย
เห็นบ่มันเริ่มอืดแล้ว
คันอันนี้มันต้องเอาอันแนวคนแบบตีไข่เฮ็ดเค้กน่ะลุงเอ้ย มันจั่งสิแตก อันผู้มันเป็นตะนางนะมาคน นั่นๆๆๆเริ่ม เริ่มเป็นไข่เออเป็นอันก้อนเป็นก้อนแล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว น้ำเริ่มเหนียวแล้วพี่น้อง โอ้ นี่แหละเคยหลาจั่งว่ามันอยากเฮ็ดยากยากแหน่สำหรับคนเฮ็ดบ่เป็น
ทั้งน้ำทั้งก้อนมันก็สิ เต็มหม้อใหญ่แล้ว
เฉพาะข้าวสงคูกับน้ำนี้หรือรวมทั้งข้าวโพด
รวม
อืม ข้อยว่าคันรวมย้านเหลืออยู่ลุงเอ้ย อันนี้มันยังน้อยๆหนึ่ง
อืม
ข้าวสงคูนี่นะ แต่ไฟนี่ต้องแรงๆเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นไฟมันต้องเดือดตลอด
อือ โดยแบบว่าสังเกตเบิ่งไฟลุงเพิ่นเฮ็ด บึบๆเลย ไฟอ่อนบ่ได้เลยแบบว่า ต้องแรงๆ ต้องเดือดแบบ คันแม่นเว้าแก๊สแฮ่งดี มันจั่งไฟสม่ำเสมอ เริ่มเห็นผลแล้วพี่น้อง
อืมมีแต่สาคู
เริ่มอืดแล้วนี่ โดย
อืม
มีแต่สาคูเน้นๆ แต่ยังบ่ทันสุกง่ายดอกยังขาวอยู่ แต่ว่าเริ่มเม็ดใหญ่ขึ้น
เติมน้ำเรื่อยๆ
คันเราใส่เทื่อเดียวแล้วบ่ได้บ่ลุง แบบว่าเราเอาน้ำใส่ให้มันพอเทื่อเดียวนี่
ได้มันก็อืดคือเก่า
เออ ของแนวมัน
เริ่มแล้วเนาะ
เริ่มแล้วพี่น้อง
แต่ว่าอยู่ลาวน่ะเขาสิแบบต้มสุกแล้วไปเย็นน้ำออกเนาะแล้วไปกรองเอาเนื้อมันแยกต่างหาก
อืม
แต่ว่าอยู่ไทยเขาเจ้าเฮ็ดขายเขาเจ้าสิแบบเทน้ำตาลลงไปเลยแล้วก็กวนๆแบบนี้เนาะแล้วก็ตักใส่ถุงใส่น้ำกะทิลงน้ำหลังแล้วก็ขาย
โดย
เขาเจ้าสิเฮ็ดแบบเหนียวๆ
อ้าวแสดงว่าอันนี้น้ำกะทิกับน้ำตาลลุงสิต้มต่างหากบ่
แม่นต้มต่างหากตอนต่างหากแยกแยกน้ำแยกตอน
เออ เออแยกน้ำแยกตอน บ่ได้ปนกันเลยเนาะเว้าแล้วก็ได้ แยกน้ำแยกตอนพี่น้อง
อืมเต็มหม้อเนาะ
โอ้ยเต็มป้า
เผลอๆสิล้นฮอดหม้อข้อยคันเพื่อข้าวโพดแล้วก็กะกะละมัง
ล้น
อืม
หนึ่ง
ตอนนั้นลุงกี้ว่าใส่ข้าวโพดนะพอดีเต็มหม้อโว้ย
บ่ได้น้อยเด้ อันนี้ถุงละครึ่งโลตอนต้มนะลงแค่นี้แหละนี่
อืม
เติมน้ำเท่าใดเทื่อละ
เผลอๆแต่อันข้าวชมพูนี่ก็เต็มหม้อแล้ว
อืม
เพื่อทั้งน้ำทั้งตอนสิบ่ได้สองหม้อพุ่นบ่
สองหม้อพอดีแล้วจั่งอิ่ม
ข้าวโพดก็ บ่ได้น้อยข้าวโพดก็กะละมังหนึ่ง
โดย ข้าวโพดก็บักหลายๆหนึ่ง
พอดีแหละหลายอ่าหลายคน
อื้อ เพิ่นจั่งกินอิ่ม พู้มันยังขึ้นอยู่เรื่อยๆเนาะลุงเนาะ เราว่ามันยังบ่ทันได้
นี่เห็นบ่
มันยังบ่ทันได้สุกข้าวก็ดาย
แทบสิบ่มีน้ำเลยเนี่ย
โดย
อันนี้มันเริ่มอันนั้นแล้วเริ่มไม่ได้
อ๋อ เริ่มคันเว้าก็กินได้แล้วส่ำนี้พี่น้อง
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาอั่นเฮ็ดเขาสิให้มันออกตาน้อยๆแหน่ตากบตาเขียดน้อยๆ
เออ คันคันตาน้อยน่ะเนาะ คันตาใหญ่หลายนี่ก็
มันสิอันนั้น
มันยังบ่สุกคักปานใดเราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
คันปลามันสุกคักอีหลีมันก็สิแบบ
บ่มีตาเลยบ่ลุง
บ่มีตาแล้วมันก็สิลูกใหญ่กว่านี้
อืม เราก็อยู่ที่การคนเอาเนาะ
มันสิใส
คันอยากได้ส่ำใดก็ได้
คันอยากให้มันมันเป็นตาแท้จริงอะส่ำนี้ล่ะพอแล้วได้
อืมคัน
พอเราไปใส่น้ำเย็นแล้วมันก็สิอันนั้นขึ้นมาอีก
เป็นตาใหญ่ขึ้นอีกบ่ หรือแนวใดลุงเออมันมันก็สิใหญ่ขึ้น
บ่แล้วอะตะ อืมแล้วตาขาวนั่นมันก็สิอันอันนั้น
ลดลงบ่
น้อยลงเออ
เออ
นี่เรามันอยากเกือบอยากสุกแล้วเนี่ย
โดย
ประมาณ
ซุมผู้ตาน้อยๆน่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังมีตาน้อยตาใหญ่เด้ คันซุมผู้ตาน้อยๆน่ะ มันก็สุกแล้ว ได้สิเต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย คันลุงยังคนไปอีกประมาณสิบนาที ซาวนาทีนี่น่าสิเต็มหม้อ เขาเจ้าเอาแป้งข้าวเหนียวบ่เฮ็ดนี่
แป้งมัน
แป้งมัน อืม
แป้งมันสำปะหลัง
เออ มันสำปะหลังบ่
อืม
โดย นึกว่าแป้งข้าวเหนียวซั้นดอก คันแป้งข้าวเหนียวน่าสิก้อนอุบลุ่มเลยเดี๋ยวนี้เนาะ เคยล่าว่าประมาณสามสิบหรือชั่วโมงหนึ่ง ประมาณสามสิบซะพี่น้องเอ้ยได้อยู่ ชั่วโมงหนึ่งนี่เหิงโพด สามสิบนี่กินได้ โอ้ย ลุงก็ยังเติมลงเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย นี่ มันก็ใหญ่ขึ้นพองขึ้น นะ น่าสิพอแล้วแหละน้ำบัดนี้ เอาเทื่อสุดท้าย
แท้จริงเฮ็ดเอ่อคือคือไทยเขาเฮ็ดก็ดี
เออ ดีเลยลุง
ใส่น้ำตาลลงแบบนี้นะเราก็ตักใส่ถ้วยโลด
โดยมันจั่ง
แล้วก็ใส่กะทิอ่านำหลังจั่งซี้นะ
ว่าง่ายซะมันบ่หลายขั้นตอนเด้ลุง คันอยากเฮ็ดแบบนั้นก็ดีคือกันได เอามาใส่โลดนี่
เขาก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ข้าวโพดเทลงไปแล้วก็
โดยคนเข้ากันเนาะ
คลุกใส่กันอืม
คนให้มันเข้ากัน
มันก็สิออกเหนียวๆหน่อยหนึ่ง
อา อีกอย่างมันก็บ่ บ่ บ่หลายขั้นตอนเบิ่งเลย คันเฮ็ดคือเรานี่เพื่อจะไปรินน้ำออกอีก ไปเอาแต่อันนี้มันหลายขั้นตอน ขนาดแบบว่า เพิ่นรวบรัดขั้นตอนมันก็ ว่าง่ายซะแบบใดก็แซ่บหมดนะ สุกแล้วแหละเนาะลุงบัดนี้เนาะ ตามันก็เริ่มบ่อยากมีแล้ว
ไปแช่ไปแช่น้ำเย็นมันก็
ตาเริ่ม ตาก็หายเนาะ
สุกไปเกือบเบิดอืม